สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูมอนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหน่วยชุมชนน่าอยู่นั่นเองนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องหน่วยชุมชนน่าอยู่ คุณครูก็ยังมีบทเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัดไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาลด้านขวาหมู่บ้านมีตลาดถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวันบ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อถัดไปเป็นธนาคารด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ถัด ไปเป็นสถานีตำรวจช่วยตรวจจับคนร้ายให้ทุกคนได้ปลอดภัย
สำหรับในหน่วยชุมชนน่าอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ หนึ่ง ชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ สอง ความสำคัญของสถานที่ต่างๆในชุมชน สาม การร่วมกิจกรรมในชุมชน สี่ การมีส่วนร่วมในชุมชน และ ห้า การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
สำหรับในวันที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของชุมชนกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ชุมชนนะคะ หมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันในเขตนะคะ หรือบริเวณเดียวกันที่แน่นอน มีวิถีการดำเนินชีวิตที่คล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ นั่นก็คือมีการสนทนา การทักทาย การพูดคุยกันนั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กฎระเบียบเดียวกันนะคะเด็กๆ แล้วก็แต่ละชุมชนนะคะก็จะมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนชื่อของชุมชนนะคะ เด็กๆแต่ละคนก็จะอยู่กันคนละชุมชนใช่ไหมคะ ชื่อชุมชนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นชื่อชุมชนที่คุณครูอยู่นั่นก็คือชุมชนเขานกยูงนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะอยู่ชุมชนอะไรบ้างนะ และสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสถานที่ไหนบ้างที่สำคัญในชุมชนของเราคะ มีคนตอบคุณครูได้ไหมนะ เก่งมากๆเลยค่ะ สถานที่ที่สำคัญในชุมชนของเรานะคะ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ตลาด วัด เป็นต้นนะคะเด็กๆ ในวันที่สองนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของสถานที่ต่างๆกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง โรงเรียนนะคะ เป็นสถานที่เพื่อให้การศึกษากับเด็กนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆในชุมชนนะคะ สองนะคะ นั่นก็คือวัดโบสถ์มัสยิดนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นสถานที่ทางศาสนาของชุมชนนะคะ สำหรับชาวพุทธก็จะเข้าวัดนะคะ ส่วนโบสถ์ก็จะเป็นของชาวคริสต์ และมัสยิดก็จะเป็นของชาวอิสลามนะคะ เด็กๆ ซึ่งผู้คนต่างมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ และใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจทางศาสนาต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ โรงพยาบาล คือสถานที่รักษาอาการป่วยให้กับผู้คนในชุมชนนะคะ เวลาผู้คนไม่สบายนะคะเด็กๆ และต่อมานะคะคือสถานีตำรวจนะคะเด็กๆ คือสถานที่สำหรับให้คนในชุมชนนะคะ ร้องทุกข์และแจ้งความเรื่องต่างๆนะคะ และควบคุมตัวผู้ต้องหานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ นั่นก็คือตลาดนั่นเองค่ะ ตลาดนะคะ เป็นแหล่งขายของชุมชนนะคะ ผู้คนต่างมาซื้ออาหารและของใช้เล็กๆน้อยๆจากตลาดนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับในวันที่สามนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการร่วมกิจกรรมในชุมชนของเรานะคะเด็กๆ เช่นนะคะ วันสำคัญต่างๆนะคะ เด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะ เช่นวันสงกรานต์เด็กๆก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ในโดยการเล่นน้ำสงกรานต์ ก่อดินทราย ทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีวันสำคัญทางศาสนาต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมได้ เช่นการไปเวียนเทียน การทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ บางคนอาจจะไปร่วมกิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศ หรือไปร่วมกิจกรรมการลอยกระทงก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็เช่น วันปีใหม่นะคะ บางชุมชนก็จะจัดกิจกรรมในการจับฉลากของขวัญกินเลี้ยงปีใหม่แบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้โดยการห่อของขวัญกล่องใหญ่ๆไปจับฉลากกับเพื่อนๆในชุมชนได้นะคะ
สำหรับในวันที่สี่นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะเด็กๆ ง่ายๆเลยนะคะ หนึ่ง แค่เราปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะคะ ไม่ลักเล็กขโมยน้อย ไม่พูดคำหยาบนะคะเด็กๆ แล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เวลาชุมชนมีกิจกรรมหรืองานอะไร เราก็ไปช่วยนะคะ มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ พูดจาให้สุภาพอ่อนน้อมนะคะ รู้จักเคารพผู้ใหญ่นะคะเด็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ ชุมชนของเราก็จะน่าอยู่มากๆเลยนะคะเด็กๆ
สำหรับในวันที่ห้านะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ หนึ่ง เราต้องรู้จักรักษาความสะอาดช่วยกันในชุมชนนะคะ และสอง ไม่ทำลายข้าวของของชุมชนนะคะ ช่วยกันดูแล เป็นหูเป็นตาไม่ให้โจรมาขโมยของในชุมชนของเราไปได้นะคะ ถ้าเด็กๆทุกคนช่วยกันดูแลรักษาของในชุมชน และรักษาความสะอาดแล้ว ชุมชนของเราก็จะเป็นชุมชนที่สะอาดและน่าอยู่มากๆเลยนะคะ
เกมการศึกษาวันนี้ให้เด็กๆที่น่ารักเลือกชิ้นส่วนภาพที่หายไปมาประกอบให้สมบูรณ์ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นสถานที่สำคัญที่เราไปทำบุญในทุกๆวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา นั่นก็คือวัดค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่า ภาพไหนที่หายไป ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สาม จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ ลองดูนะคะว่าใช่ภาพที่เด็กๆคิดหรือเปล่า เป็นภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพที่สองนะคะ เป็นสถานที่ที่เราไว้ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ให้กับตัวเอง นั่นก็คือโรงเรียนค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าชิ้นส่วนไหนของภาพที่หายไป ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สาม จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือภาพที่สองนั่นเองค่ะ มีคนตอบถูกไหมเอ่ย ภาพที่สามนะคะ เป็นสถานที่ที่ไว้ซื้อสินค้าต่างๆ พวกของสดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือเนื้อสัตว์ นั่นก็คือตลาดค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าชิ้นส่วนไหนที่หายไป ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือว่าภาพที่สาม จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือภาพที่หนึ่งค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ